Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast นายแน่มาก อดีตกกต.ฟันธง ประยุทธ์ กระอักแน่ ปมไล่ธรรมนัส ลั่น พร้อมคว่ำรัฐบาลได้ทุกนาที อดีตกกต.วิเคราะห์ ไล่ธรรมนัสบวกพวก ทำบิ๊กตู่กระอัก ชี้ พร้อมคว่ำรัฐบาลได้ทุกนาที หากการต่อรองประโยชน์ไม่ได้ดังใจ เพราะไม่มีมติพรรคมากั้นแล้ว นายสมชัย ศรีสุทธิยากร ผอ.ศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนา มหาวิทยาลัยรังสิต และอดีตกรรมการการเลือกตั้ง กกต.โพสต์ข้อความแสดงความเห็น กรณีการขับร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า พร้อมกลุ่มสส.พ้นพรรค ข้อหาสร้างความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐ โดยระบุว่าเกมชนะของธรรมนัสการถูกขับออกจากพรรคพลังประชารัฐของ 21 สส.ในกลุ่มธรรมนัสเป็นเกมการเมืองที่ล้ำลึก แม้ว่าพรรคใหม่ที่จะไปอยู่ดูคล้ายพรรคสาขาที่มีคนสนิทของพลเอกประวิตรไปตั้งรอไว้ก็ตาม กลุ่มสส. 21 คนนี้แม้ไม่ประกาศว่าเป็นฝ่ายค้าน แต่พร้อมคว่ำรัฐบาลได้ทุกนาที หากการต่อรองประโยชน์ไม่ได้ดังใจ และไม่มีคำว่ามติพรรคพลังประชารัฐมาเป็นอะไรที่กีดขวางอีก เสียงสนับสนุนของรัฐบาลที่อยู่ดีๆก็หายไป 21 เสียง จึงเป็นอะไรที่พลเอกประยุทธ์ต้องหวั่นไหว เพราะเมื่อกฎหมายสำคัญเข้าสภาไม่ใช่แค่การกดดันของกลุ่ม 21 คนนี้ แม้พรรคเล็กพรรคน้อย 1 เสียง 2 เสียง จะเรียกร้องอะไรอาจต้องตามใจพลเอกประวิตรเอง เมื่อขาดขุนพลคู่ใจ คนใหม่ที่จะมามีฝีไม้ลายมือ ใจคอกว้างขวาง หล่อเลี้ยงสมาชิกได้เท่าคนเดิมหรือไม่ อาจเป็นเครื่องหมายคำถาม และเหล่าคนในอาจเริ่มสอดส่าย สายตาหาที่อยู่ใหม่ แม้กายยังอยู่แต่มองไปไกลแล้ว ยิ่งกติกาเลือกตั้งเปลี่ยนไป หวังให้พลังประชารัฐได้เปรียบจากสถานะการเป็นพรรคใหญ่ วันนี้ทุกอย่างบอกแล้วว่าไม่ใช่ การแก้กติกาจึงเข้าทางเพื่อไทยเต็มๆ นาทีนี้ต้องบอกว่าธรรมนัสนายแน่มาก พรรครัฐบาล 277 ลบ 21 เหลือ 256 พรรคฝ่ายค้าน 209 บวก 21 เป็น 230 ห่างกัน 26 เสียง รัฐบาลและฝ่ายค้านกลับมาอยู่ในสถานะเสียงแตกต่างกันไม่มากอีกครั้ง 21 ที่ออกมาถือเป็นกลุ่มก้อนที่พร้อมปฏิบัติการจมเรือได้ตลอดเวลา ส่วนพรรคเล็กพรรคน้อยในฝ่ายรัฐบาลดูมีค่ามีความหมายขึ้นมาทันที ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ